อย่าใช้โควิด ทำลายประเทศ ทำลายประชาชน ฟังนายโอภาส อธิบดีกรมควบคุมโรคพูดถึงเรื่อง อาการใหม่ของโควิด ดูแล้วน่าตื่นเต้นแต่แท้จริงแล้วไม่ใช่ของใหม่เลยครับองค์การอนามัยโลกแจ้งว่าอาการอื่นของโควิดก็คือตาแดงน้ำมูกไหลผื่นขึ้น บอกมาตั้งแต่ 12 ตุลาแล้วครับแพทย์ไทยไปทำอะไรอยู่และเพิ่งมาโพธนาทำไมไม่บอกให้ครบตั้งแต่แรกว่ายังมีอาการเจ็บคอคลื่นไส้ท้องเสียหนาวสั่นเวียนหัวนี่จงใจปกปิดหรือแทบไม่รู้เรื่องเลยนะครับอย่าเพิ่งเชื่อพวกหมอบางคนนะครับเรามาดูข้อมูลจริงๆดีกว่า จากตารางเนี่ยครับจะเห็นได้ว่ามีผู้ที่ติดเชื้อในปี 2564 25,741 คนนะครับเสียชีวิต 36 คนหรือเท่ากับ 0.14% เท่านั้นเองนะครับแต่ในขณะที่ปีที่แล้วอัตราการเสียชีวิตสูงถึง 0.89 หรือ 1% เลยครับเราฟังคุณยงพูดบ่อยๆ มาดูความจริงดีกว่าครับคุณยงบอกว่าโควิดรอบใหม่ติดกันไว แต่ทำไมไม่บอกความจริงให้ครบว่าโควิดรอบนี้ไม่ได้อันตรายขึ้นกว่าเดิมแต่อย่างใดที่บอกว่าอย่าไปเชื่อหมอบางท่านเนี่ยครับมาดูข้อเท็จจริงดีกว่าครับดูสิครับ สถาบันอันมีชื่อของไทยบอกว่าจะมีการติดเชื้อ 350,000 บ้าง 200,000 บ้างจะตายถึง 7,000 คนในปี 63 บ้างอันนี้เป็นการคาดการณ์มั่วๆทั้งนั้นเลยครับโควิดถูกทำให้กลายเป็น สิ่งที่อันตรายต่อชีวิตเป็นอย่างยิ่งแต่แท้จริงแล้ว องค์การอนามัยโลกระบุชัดเจนนะครับว่าผู้ป่วยโควิดส่วนมากมีอาการเพียงเล็กน้อยถึงปานกลางและจะหายจากโรคนี้โดยไม่ต้องรับการรักษาพิเศษ แต่ในไทยนะครับโพธนาจนทั้งว่าโควิดเป็นดั่งมะเร็งร้ายรักษาก็ไม่หายหายแล้วก็พิการปอดนี่คือวาระซ่อนเร้นของหมอบางคนในประเทศไทยหรือเปล่าครับ การที่แต้วณฐพรรอดจากโควิดถึง5หนนั้นคงเป็นเพราะร่างกายแข็งแรงพักผ่อนเพียงพอมีภูมิต้านทานจึงเอาอยู่นะครับไม่ใช่เพราะอิทธิฤทธิ์หรือไสยศาสตร์ใดๆเลยครับ โควิดไม่ได้อันตรายอย่างที่โพธนากันเลยครับดูอย่างคนเก็บขยะสิครับถ้ามีจริงป่านนี้คงต้องเสียชีวิตเป็นเบือเลยครับไม่เคยมีสักรายหนึ่ง หรือมอเตอร์ไซค์รับจ้างรับคนอยู่ทุกวันก็ไม่มีใครเป็นเลยครับ ในฐานะอดีตประธานมูลนิธิอิสระชนนะครับผมยืนยันกับท่านได้เลยว่าคนเร่ร่อนซึ่งนอนเสี่ยงอยู่ข้างถนนเนี่ยครับยังไม่มีใครติดเชื้อโควิดเลยครับแล้วเราจะไปกลัวอะไรมากมาย ความจริงนั้นโควิดนั้นติดไม่ง่ายนะครับ หมอหลายคนหรือผู้มีอำนาจไม่บอกเรานะครับว่าไข้หวัดใหญ่ปี 60 นะครับมีผู้ติดเชื้อ 94,569 ราย เกือบ 200,000 รายนะครับ ตาย 65 มากกว่าโควิดปี 63 ซะอีก ยิ่งกว่านั้นนะครับ ไข้เลือดออกเมื่อปี 63 นี่เองเนี่ยครับ ปรากฏว่าติดเชื้อถึง 70,821 ราย ตาย 51 รายครับ แต่ไม่มีใครรู้เรื่องอะไรมาก เพราะว่าไม่ได้รับการโพธนานั่นเองครับ อย่าให้หมอบางคนแหกตาเรานะครับ เรามาดูตัวเลขจริงกันดีกว่านะครับ ปี 63 มีผู้เสียชีวิตจากโควิด 61 ราย ถูกฆาตกรรม 3,467 ราย ฆ่าตัวตาย 3,755 ราย เอดส์ 4,000 ราย วัณโรค 14,000 แอลกอฮอล์ สูบบุหรี่ 50,000 อย่างนี้ ตายกันมากมายกว่าตั้งเยอะนะครับ ผมพูดอย่างนี้เนี่ยครับก็กลัวเหมือนกันนะครับเขาจะทำให้คนเสียชีวิตมากขึ้น จะได้ดูสมจริงมากขึ้นหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่ที่แน่ๆก็คือว่าดูอย่างการประกันภัยสิครับ ถ้าโควิดมันร้ายแรงจริงๆนี่จะมีบริษัทประกันกล้ารับประกันเหรอครับ แต่นี่ก็รับประกันกันใหญ่เลยครับ การใช้โควิดทำลายไทยนั้นเนี่ยนะครับ ก็คือเขาไปกู้เงินมามหาศาลนับล้านล้านบาทเนี่ยครับ ไปแจกไปเท่ากับที่กู้หรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะครับ แต่ที่สำคัญก็คือว่าทำให้ลูกหลานใช้หนี้ไปชั่วลูกชั่วหลาน อย่างนี้ประเทศชาติเราจนลงอย่างเห็นๆเลยครับ การสร้างหนี้กันหลายชั่วโคตรนี่แล้วใครจะรับผิดชอบครับ ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเนี่ยครับเขามีพรกฉุกเฉินไว้คุมโควิด หรือกุมอำนาจครับ ปราบปรามเห็นคนเห็นต่างทางการเมือง อย่างนี้ใช้ได้ไหมครับ ถ้ายุติธรรมไม่มีสามัคคีย่อมไม่เกิดครับ ไม่แน่นะครับ ยุทธศาสตร์แห่งชาติก็คือทำให้คนไทยจนลงไปเรื่อยๆ แต่นายทุนขุนศึกศักดินารวยขึ้นเรื่อยๆ ประชาชนยิ่งจน ยิ่งขาดอิสรภาพทางการเงิน ตามด้วยขาดอิสรภาพทางความคิด วันวันหนึ่งต้องเอาแต่ปากกัดตีนถีบปกครองง่ายดีครับ ด้วยการโยนเศษเงินให้แย่งกัน อ่านเกมไม่ออกนะครับ โควิดนั้นเป็นเครื่องมือในการโกงครับ ทุจริต หรือว่าเป็นเครื่องมือในการควบคุมในการกุมอำนาจ และทำให้ประเทศชาติเราย่ำแย่ลงกว่าที่เป็นอยู่ โปรดสังวรครับ